สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านของเรานะคะ หรือของกินที่เหลือกินนะคะ ที่เรากินไม่ได้แล้ว หรือว่ากินไม่หมด หรือว่าเน่าเสียนะคะ จะทำยังไงดี แล้วของกินที่ว่านั้นคืออะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ของกินที่ว่านั้นก็คือกล้วยค่ะ เพื่อนๆเคยกินกล้วยกันใช่ไหมคะ กล้วยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะสำหรับกล้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเยอะนะคะ แล้วกินไม่ทันผลของมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เน่าเสียค่ะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเราจะแจกแล้ว เราจะให้เพื่อนบ้างบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดนะคะเราก็กินไม่ทันผลที่ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำยังไงได้นะคะ ในเมื่อมันเสียแล้วหรือว่ากินไม่ได้เน่าแล้วทำไงคะ ทิ้งค่ะ จะต้องทิ้งวิธีเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็รู้อยู่ว่ากล้วยมีประโยชน์มากมาย เราจึงเปลี่ยนจากการทิ้งนะคะนำกล้วยมาทำปุ๋ยน้ำกันค่ะ ปุ๋ยน้ำเพื่อไปบำรุงต้นพืชนะคะสำหรับสวนเล็กๆ สวนครัวเล็กๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ปลูกผักไม่มากมายนะคะ สามารถนำตัวนี้นะคะ ไปบำรุงพืชได้นะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ หลังจากที่เรามีกล้วยที่เน่าเสียแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำกล้วยตัวนี้นะคะ ไปขยำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ค่ะ ยายแมวก็ใช้การขยำเอานะคะสำหรับกล้วยนะคะ แค่นี้ก็ละเอียดหรือว่าเละแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำไปใส่ภาชนะหรือว่ากระแป๋งที่เราเตรียมใส่น้ำไว้นะคะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบ ลิตรนะคะสำหรับสวนที่ยายแมวทำนะคะ เพราะว่าเป็นสวนครัวย่อมๆเล็กๆนะคะ สิบ ลิตรก็ต่อกล้วยประมาณ สิบ ลูกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกล้วยน้อยกว่านั้นก็ไม่มีปัญหานะคะ สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราขยำกล้วยจนละเอียดใส่ไปในน้ำเปล่าแล้วนะคะน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะต่อกล้วยประมาณสิบลูกนะคะหลังจากนี้เราก็จะนำภาชนะหรือว่าฝาอะไรก็ได้นะคะมาปิดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทิ้งไว้หรือว่าพักไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะเราหมักเพื่ออะไรหมักเพื่อให้แร่ธาตุสารอาหารต่างๆนะคะที่มีอยู่ในกล้วยนะคะออกมาให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้นะคะไปลดลาดนะคะวิธีการที่ดีที่สุดคือวิธีการลดลาดนะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถที่จะฉีดพ่นได้นะคะลดลาดอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปลดลาดเพื่อบำรุงต้นพืชกันค่ะ ค่ะสำหรับปุ๋ยน้ำตัวนี้นะคะเราสามารถลดลาดได้ทั้งพืชในกระถางแล้วก็พืชลงดินนะคะ ลดแค่ต้นละขันก็พอนะคะ เห็นไหมคะพริกของเรากำลังออกดอกกำลังที่จะมีผลผลิตนะคะ การลดลาดนะคะเรามีเมื่อไหร่เราก็ทำเมื่อนั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อมานะคะสำหรับกล้วยสุกนะคะ ค่ะการบำรุงต้นพืชนะคะมีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยตัวไหนหรือฮอร์โมนตัวไหนนะคะเราสามารถนำมาบำรุงต้นพืชของเราได้หมดนะคะค่ะแล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการนำ วัสดุที่เราเหลือใช้หรือว่า บริโภคไม่ได้แล้วนะคะมาบำรุงต้นพืชนะคะ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ดีนะคะสำหรับผู้รักการปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการบำรุงด้วยปุ๋ยน้ำกล้วยสุกนะคะหรือกล้วยงอมกล้วยเสียนะคะถ้าเพื่อนๆนำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ นี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่า กล้วยสามารถนำมาทำประโยชน์ได้เยอะนะคะแม้ว่าเรากินไม่ได้แล้ว อย่าลืมลองเอาวิธีนี้ไปลองทำดูกับต้นพืชที่บ้านนะคะ